โอเคครับอันนี้เราก็จะมาเริ่ม demo สำหรับโค้ดของเลคเชอร์แรกกันนะครับโค้ดของเลคเชอร์แรกเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ก็จริงๆก็มีแค่Hello World ที่เป็นโค้ดพื้นฐานมาก ๆ เลยที่ปกติเวลาเราเรียนเขียนโปรแกรมอย่างแรกเนี่ยก็จะลอง print คำว่า hello world ไปในมอนิเตอร์นะครับอย่างที่ผมบอกอันแรกที่เราควรจะต้องทำก็คือ standard include standard io ก็ include อันนี้นะครับ เพื่อให้ make sure ว่าเวลาเราต้อง call function printf เนี่ย มันจะได้รู้คอมจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรกับมัน <coughs> ถ้าจำกันไม่ถ้ายังไม่ลืมกันนะครับ เวลาเรารันโปรแกรม มันจะมีฟังก์ชันพิเศษอันหนึ่งที่ มีหน้าที่บอกว่าบรรทัดแรกที่เรารันโปรแกรมใน C มันจะถูกรันบรรทัดนี้ ฟังก์ชันนั้นชื่อ main นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ นี่คือบรรทัดแรกที่เราจะรันเราควรจะทำอะไร print คำว่า hello world นะครับ อันนี้ผมก็จะขอจัดระเบียบนิดนึง โดยการใช้ format string พิเศษที่เป็น slash n จริงๆมันเป็น string พิเศษที่บอกว่าให้เพิ่มบรรทัดใหม่ แค่นั้นเลย นี่คือเสร็จแล้ว hello world นะครับโปรแกรมเราไม่ได้ทำอะไรเลย มาถึงปั๊บ print hello world จบออกครับก็ลอง compile ดูว่าเป็นยังไง นี่ก็ compile เสร็จปั๊บ ถ้าผมไม่ได้ใส่ว่าจะให้ output ของ compilation เราเนี่ยเป็นไฟล์ชื่ออะไร มันก็จะออกมาเป็นไฟล์ชื่อ a.out ซึ่งเราจะสามารถรันได้ครับเพื่อเห็นว่า print hello world ถ้าเราอยากเปลี่ยนไอที่เรา print จาก hello world มีตัวเครื่องหมายตกใจด้วยเพื่อความอลังการครับ ก็ทำได้เหมือนกันก็จะเห็นว่าคราวนี้ก็จะมีเครื่องหมายตกใจนะครับด้วยอ่ะโปรแกรมที่ 2 factorial นะครับ ก็เหมือนกันใส่ standard io.h มาก่อน เพราะว่าผมจะต้องจะได้รับข้อมูลแล้วก็ print ที่ต้องแบบที่ต้องการครับเหมือนเดิมเป็นฟังก์ชันแรกที่เราจะรันในโปรแกรมนะครับ อย่างแรกที่จะทำก็คือเราประกาศตัวแปรมาก่อนขอใช้ชื่อให้มันมีความหมายนิดนึง input นะครับแล้วผมที่จะทำก็คือสแกนตัวเลขมาหนึ่งตัวจากคีย์บอร์ด แล้วก็จะให้ผลลัพธ์มันถูกเขียนเข้ามาใน input ก็ใส่ ampersand input นะครับ scanf <coughs> ทีนี้ผมอยากทำฟังก์ชัน call เพื่ออะไร เพื่อให้รับ input เข้ามา แล้วก็ input เราเนี่ย มันจะทำ factorial ให้เรานะครับ วิธีการทำ factorial ง่ายๆ อย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือใช้ loop ก็ int i counter เท่ากับ0นะครับ for ตอนแรกไม่ต้องทำอะไรก็จริงๆพอให้ counter เป็น0ไปแล้วเราไม่ต้องจริงๆยังไงดีล่ะ เอาแบบนี้ละกันนะครับ ผมยังไม่ได้ initialize ค่าอะไรใน counter พอ counter เท่ากับ0เริ่มจาก counter เป็น0 counter น้อยกว่า input บวกบวกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ sum เป็นการเก็บค่าว่าตอนนี้ factorial เรามีค่าเท่าไหร่แล้ว mathematical definition ของ factorial คืออะไร factorial ของ n จะมีค่าเท่ากับ n คูณกับ factorial n ลบ1เพราะฉะนั้นผมทำไง sum เท่ากับ sum คูณกับอะไรครับ counter บวก1ใช่ไหมเราลองมาเช็คกันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ อย่าลืมจบ step อย่าลืม semicolon เสร็จแล้วเราจะ return อะไร เรา output ของเราก็คือ sum sum เนี่ยก็คือเป้าหมายของ sum ในฟังก์ชันเนี้ย ผมแค่จะให้มันคูณ คูณคูณคูณตัว counter ไปเรื่อยๆ จาก 1 2 3 4 5 6 7 เพราะนั่นคือ definition ของ factorial นะครับ ถ้าเราจะเช็คผลแล้วก็ print ขอเนี่ย print f นะครับเพื่อความสวยงามก็เขียนว่า factorial of %d s %d i ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมให้ printf เนี่ยรับ input มา 2 variable อันแรกก็คือ input factorial of input is factorial ผมจะ call ฟังก์ชันแล้วสำหรับแมวข้างหลังนะครับ ก็มันกำลังทำลายเก้าอี้ผมอยู่อย่างสนุกสนาน น้องนะครับ มาทักทายตลอด น้องจะชอบมาทักทายเวลาผมสอนเป็นประจำเดี๋ยวลอง compile กันนะครับ gcc factorial c เกิดอะไรขึ้นหลังจาก run อย่างที่บอกผมจะรับ input ก่อน ผมอยากดู factorial ของ 5 เป็นเท่าไหร่ 5 fact ของ 5 คือ 120 ถูกไหม ถูกต้องนะครับ factorial ของ 4 คือ 24 factorial ของ 6 ก็คือ 720 ทีนี้เนี่ยโค้ดเรามันจะประหลาดประหลาดนี้สมมติใส่ลบ1เท่าไหร่ มันจะกลายเป็น1อันนี้มันเริ่ม undefined ละ ก็เป็น property ที่เราก็ต้องอย่าลืมว่าถ้าสมมุติมันมี special case อะไรเนี่ย เราก็อย่าลืม cover case พวกนั้น ถ้าต้องจำเป็นต้องทำสมมติเราจะคุมเคสที่แบบ input น้อยกว่า0ไหม จะปริ้นว่าเฮ้ย input น้อยกว่าหรือเปล่า ถ้าใช้ if else ก็ทำได้ครับอย่างนี้ <coughs> น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ในเชิงคณิตศาสตร์ จะเกิดความงงมันไม่มีความหมายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า input นับศูนย์ปั๊บสิ่งที่เราทำได้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จ ขอ copy ลายนี้ แต่แทนที่ print ว่า factorial of ตึ๊ดๆคืออะไรก็บอก unable to compute factorial of ครับ ด้วยแทนยาวข้างหลังด้วยนะครับ มันก็จะร้องอย่างนี้ไปอีกสักพัก สมมุติคราวนี้ใส่-1ปั๊บ ก็จะบอก unable to compute factorial of -1ถ้าใส่5จะ compute ได้เหมือนเดิม เพราะเราใส่ if else ไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ฟังก์ชัน factorial เนี่ย มัน สามารถ implement ได้อีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า recursion นี่เป็นเทคนิคที่ ใน computer science เราใช้กันบ่อยเหมือนกัน ผมจะลองเขียนนะครับ recursion เนี่ยหมายถึงอะไร recursion เนี่ยหมายถึงว่าผมจะเป็นใช้เป็นฟังก์ชัน call ที่มันเรียกตัวเอง เพราะว่า by definition factorial เนี่ยมันคือฟังก์ชันที่เรียกตัวเอง ทำไมถึงเรียกตัวเอง ถ้าผมจะ คำนวณ factorial ของ n มันก็คือเอา n คูณกับตัวมันเอง แต่เป็นเวอร์ชันที่ input เปลี่ยนจาก n เป็น n ลบ1มันคือการเรียกตัวเอง เพราะฉะนั้นผมทำนี้ได้ครับ if ฮะ input มากกว่า 1 ใช่ไหมครับ return อะไร return n ตามฟังก์ชันเลยครับ return n คูณกับ factorial recursion ก็คือฟังก์ชันของตัวมันเอง แต่ว่าให้นี่จะใส่ input เป็น n คราวนี้ input เราจะเหลือ n ลบ1แล้ว else ถ้า input เป็น 1 เป็นต้นไป return 1 ใช่ไหมครับ ถ้า input เป็น 1 input เป็นลบ1อะไรก็ return ทั้งหมด คือจริง ๆ input ถ้าเป็นลบ1เนี่ย มันจะติดเคส if ตรงนี้ไปแล้ว เคสนี้ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ เพราะฉะนั้นเราก็ลองทำเดี๋ยวเราลืมไปครับ แปลว่าถ้าเราจะ test ใช่ไหมฮะ เราเปลี่ยนชื่อฟังก์ชัน call ตรงนี้เป็น factorial recursion ก่อน Error n undeclared เพราะว่าอะไร ผมใช้ n ทั้งที่ n เนี่ยมันเป็น input ผมต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น input นะครับ ก็ เพื่อให้ โปรแกรมมันรู้ว่าเออมันคือ input ที่เป็นตัวแปรข้างบนตัวนี้นะครับ ก็สามารถ compile ได้ แล้วก็อันนี้สั่ง run ก็ได้เหมือนกัน factorial of 5 is 120 นะครับ factorial อันนี้มา compute เพราะว่าน้อยกว่าเท่ากับ0อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ factorial ตัวอย่าง factorial เสร็จแล้ว ตัวอย่างต่อไปคือ Fibonacci นะครับ เดี๋ยวเราก็ขอเขียนโค้ดเหมือนเดิม include standard io.h นะครับ ก็void main เหมือนเดิม ก็ int input ผมจะขอเริ่มรับคำนวณ Fibonacci ของ n นะครับ ก็ scanf %d ก็ printf นะ of s นะต้องการจะ print คำตอบออกมาว่าเป็นฟังก์ชัน call ที่ผมยังไม่ได้เขียนแต่ผมกำลังเขียนอยู่ตอนนี้นะครับ จะควรจะต้อง return ตัวเลขนะครับตาม definition ของฟังก์ชัน Fibonacci ทางด้าน Fibonacci เนี่ยมันถูกกำหนดว่ายังไง คือตามเชิงหลักการคณิตศาสตร์เนี่ย Fibonacci ของ n นะครับ Fibonacci ของ n จะมีค่าเท่ากับ Fibonacci ของ n ลบ1บวกกับ Fibonacci ของ n ลบ2เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราทำได้อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับ Fib ของ0 1เท่ากับ1 Fib ของ2เท่ากับ1เพราะฉะนั้น Fib 1เท่ากับ1 Fib 2เท่ากับ1 Fib 3ก็คือ Fib 1บวก Fib 2ก็คือ2 Fib 4ก็คือ Fib 2บวก Fib 3คราวนี้ก็คือ2บวก1เป็น3 Fib 5ก็คือ3บวก2เป็น5อะไรอย่างนี้นะครับ นั่น Fibonacci number เพื่อความเคลียร์นะครับตามนี้เลย definition ก็คือตัวแรกเป็น fib 0เท่ากับ0 fib 1เท่ากับ1 fib 2เท่ากับ1 fib 3เท่ากับ2นะครับไปเรื่อยๆ มันจะเอา2ตัวก่อนหน้ามาบวกกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำแบบง่ายๆ <coughs> โดยใช้ recursion if input เท่ากับเท่ากับ1 return อะไรครับ fib 1เท่ากับ 1 else if input เท่ากับ2ครับเท่ากับ0 return อันนี้คือการ establish base case 2 อัน เพราะว่าเรารู้ว่าฟังก์ชันหลักของเราอ่ะ มันต้องการ return อันนี้ครับของ input ลบ1บวก fib ของ input ลบ2ครับ ซึ่งถ้าเราไม่มี base case ที่เป็น input เท่ากับ1กับ input เท่ากับ0เนี่ย พอเจอ input ลบ1ก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่จบ เราก็ต้องมี base case ให้มัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองรันนะครับ เรียกสิเราต้องการ Fibonacci ก็จะสามารถหาคำตอบว่า fib ของ 5 เป็น 5 fib ของ 6 เป็น 8 fib ของ 7 เป็น 13 ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ fib ของ 40 อาจจะนานนิดนึงใช้เวลาเป็นนะครับตัวเลขเท่าไหร่ว่า102 ล้านนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเป็นฟังก์ชันที่โตค่อนข้างเร็วนะครับ ด้วยความที่ฟังก์ชัน Fibonacci แบบ recursion เนี่ยโตค่อนข้างเร็ว ถ้าสมมติเราจะคำนวณ 45 ใช้เวลาสักพักหนึ่งตามที่เราเห็นในจอนะครับ วิธีหนึ่งที่จะแก้ได้มันเป็นวิธีในเชิงอัลกอริทึมเขาเรียกว่า dynamic programming วิธีในการทำ dynamic programming เนี่ยคือแปลว่าเราจะใช้ผลลัพธ์ของการคำนวณครั้งก่อน เป็นการหา shortcut ให้การคำนวณในปัจจุบัน ผมจะใช้ loop ในการทำ Fibonacci ทำได้ยังไง เพราะว่าจริงๆ ฟังก์ชันมันบอกงี้ fib ของ n เท่ากับ fib ของ m ลบ1บวก n ลบ2จริงถ้าเราจะทำ loop do compute ฮะ Fibonacci ทำได้ไม่ยากจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เริ่มจาก fib 0เท่ากับ0 fib 1เท่ากับ fib 2เท่ากับ2ตัวแรกบวกกัน ก็คือ0บวก1เป็น1 fib 3ก็คือ2ตัวก่อนหน้าบวกกัน1บวก1เป็น2 fib 4ก็คือ2ตัวหน้าบวกกัน ไปเรื่อยๆนะครับ3 5 8 ไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้น ผมสามารถ implement Fibonacci แบบที่เป็น loop ได้ ด้วยการทำอย่างนี้ครับ A B ใช่ไหม input เราก็คือ input ของ fib ที่เราต้องการคำนวณ Fibonacci 5 Fibonacci ของ 8 อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมจะใช้ loop for i เท่ากับ i 0ผมทำนี้ก็ได้ประกาศ internally ว่ามีตัวแปร i อยู่ใน loop เรา i น้อยกว่า input แล้วก็ผมต้องมี sum อยู่ตัวหนึ่งเอาไว้เก็บผลลัพธ์ ที่ควรจะเริ่มที่สุดอ่ะทำไงดีล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องการทำงี้ sum จะเท่ากับ sum ก็คือผลลัพธ์ที่เคยเก็บมาเรื่อยๆเนี่ย บวกกับ 2 ตัวหน้าบวกกัน 2 ตัวหน้าบวกกัน two earlier component ใช่ไหมครับ 2 ตัวหน้าเนี่ย เราทำยังไงดีล่ะ เราก็ทำงี้ครับ เราบอกว่าให้ตัวแรกคือ A ตัวที่ 2 คือ B ตัวแรกมาถึง initial condition ของ A ก็คือ A จะเป็นค่าเป็น 0 ก็คือ fib ของ 0 B fib ของ 1 เป็น 1 ตัวต่อไป เราจะบอกให้ i เริ่มที่ 2 เลย i เริ่มที่ 2 เลย แล้ว i จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง fib ของ input ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว sum เนี่ยจะต้องเท่ากับ sum บวก a บวก b ก็คือตัว 2 ตัวก่อนหน้าใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำอย่างนี้เสร็จอย่างเดียวไม่ได้ เราต้อง make sure ด้วยว่า a เนี่ยต้องขยับไปเป็นตัวต่อไป ซึ่งตอนนี้ตัวต่อไปมันคือ b b ต้องขยับเป็นตัวต่อไป b ก็ต้องขยับไปเป็น sum แล้วเราจะ return sum ลองดูกันว่าผมจะโค้ดอันนี้แล้วผิดหรือเปล่าเพราะบางทีผมก็คิดเร็วไปแล้วก็จะผิดลอง fib ของ 5 ดูก่อนครับ fib ของ 5 เป็น 5 ถูกต้อง fib ของ 6 ควรจะเป็น 8 นะครับ เสร็จแล้วถ้า fib ของ 1 ก็จะได้ 1 fib ของ 2 จะเป็น 1 ถูกต้อง โอเค นี้เนี่ย เมื่อกี้เราลอง fib 45 ใช่ไหมครับเอ้ย ขอโทษ ผมลืมแก้ คือจริงๆ ผมต้องแก้ตรงนี้ด้วย ผมต้องเขียนแก้ fib ผมไม่ได้ test fib loop เมื่อกี้ผม test Fibonacci ที่เป็น recursion อ่ะ ผมแก้ fib loop แล้วลองมาลุ้นกันว่าผมเขียนโค้ดถูกหรือเปล่า fib ของ 5 เป็น 17อ่ะผิดแล้ว ก็ <laughs> วิธี debug นะครับ วิธี debug ถ้าเรายังไม่อยากใช้ GDB สมมติยังขี้เกียจใช้ GDB อยากลองง่ายๆก่อน ลอง fib 1ไปก่อน fib 1เป็น 0 ผิดแล้ว fib 1เป็น 0 ผิดแล้ว fib 2เป็นไง fib 2เป็น 1 fib 2เนี่ยถูก fib 3เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็น 3ถ้า input เราเป็น 0 ถ้า input เราเป็น 0ทำไมเป็น 0 sum เท่ากับ 0 int i เท่ากับ 2 i น้อยกว่าเท่ากับ input i บวกบวก i เท่ากับ 2 input เราเป็น 0 อันนี้เป็นเท็จเพราะฉะนั้นก็กระโดดมานี่ return 0 เลย โอเค fib 0 เรายังไม่ได้ test เมื่อกี้ fib 0เป็น 0 ถูกต้อง fib 1 fib 1คืออะไรล่ะ fib 1มันก็จะตรงนี้จะเป็นเท็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะ return 0อ่ะ fib 1ผิดแล้ว fib 2เกิดอะไรขึ้นนะ fib 2 i เท่ากับ 2 input เราคือ 2 ก็จะทำ loop นี้ loop นี้ sum เท่ากับ 0 a เท่ากับ 0 b เท่ากับ 1 fib 2คือเอา 0 บวก 0 บวก 1 อันนี้ถูกต้อง ไม่มีปัญหาอะไร fib 3ก็เข้า loop นี้ loop นี้จะเข้า2รอบถ้าเป็น fib 3นะครับ เพราะว่า input คือ 3 i เท่ากับ2อ่ะ i เท่ากับ2 input เท่ากับ3 loop แรก sum ที่บอก sum เป็น 0 a เป็น 0 b เป็น 1 sum จะกลายเป็น 1 a จะเท่ากับ b b เป็น 1 อยู่ a จะกลายเป็น 1 b เท่ากับ sum sum ตอนนี้เป็น 1 อยู่ เพราะฉะนั้นก็คือ a เป็น 1 b เป็น 1 sum เป็น 1 ทำ loop อีกรอบหนึ่ง sum เท่ากับ 1 บวก a บวก b ใช่ไหมครับ ผมจะบวก sum ด้วยทำไมใช่ไหมผมก็จะเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยผิดตรงนี้แหละ จริงๆ sum มันคือ 2 ตัวหน้าบวกกัน ผมจะบวก sum ด้วยที่เหลือทำไมขอแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ gcc a out เพราะฉะนั้น fib 5จะถูกแล้ว fib 6จะถูกแล้ว ตอนนี้ปัญหาเราคือ fib 1ทำไมมันเป็น0ล่ะ มันควรจะต้องเป็น 1 ตรงเนี้ยมันกระโดดข้ามอันนี้มาเลยครับ เราต้องการ return sum ใช่ไหมครับเราก็ให้อย่างนี้ได้ fib หนึ่งให้มัน return sum sum จะเป็นหนึ่งเพราะมันไม่ทำใน loop <coughs> อีกวิธีหนึ่งที่อาจจะดีกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ if input 0 return if input น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ return input ตั้งแต่แรกไปเลย เพราะฉะนั้นการที่เราทำ input ให้มันถ้ามัน input น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งอ่ะแปลว่าถ้า input เท่ากับศูนย์ return ศูนย์ input เท่ากับหนึ่ง return หนึ่งไม่งั้นถ้า input เท่ากับอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างเช่นเจ็ดก็จะ return Fibonacci ของเจ็ด Fibonacci ของ45แต่ว่าคราวนี้เราคำนวณได้เร็วมากครับเราจะใช้ dynamic programming ในการคำนวณ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว demo ของ lecture 1นะครับ เดี๋ยวทุกคนก็ลองไปดู lecture 2 ต่อเดี๋ยวจะมา demo ของ lecture 2 ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ